ก็อยากมีนะครับ ครับผม
แต่ตอนนี้ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคนใหม่
แต่เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีครับผม ดูอยู่ว่าตอนนี้จะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายดีแค่นั้นเองครับ พามพาม <laughs> ผมไปดูดวงมาครับ
เออว่า
เขาบอกว่าดวงผมไม่สมพงษ์กับผู้หญิงครับ เขาบอกว่าสมพงษ์กับเพศเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ ปกติผมเห็นผมเป็นผู้ชายนะครับ
คือใจใจเรา
ที่คนหล่อๆแล้วก็ล่ำๆผมก็ชอบนะครับ อันนี้ในความรู้สึกของผมนะครับ
กำลังค้นพบเพศตัวเอง
ตอนนี้กำลังดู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 ใจตัวเองอยู่ครับ
อืมมันมันรู้สึกว่าค้นพบตัวเองเมื่อไหร่อะคะ
อืม ตอนที่สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ มันเป็นปฏิกิริยาทางภายในครับผม มีสองจิตสองใจเหมือนอยู่กับเหมือนผู้หญิงผู้ชายอยู่ในร่างเดียวกันนะครับ ก็มองทั้งสองฝ่ายครับ มองมองทั้งผู้หญิง
และใจไปทางไหนมากกว่ากันกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทั้งผู้ชาย ห้าสิบห้าสิบครับผมอย่าเพิ่งให้เลือกเลยครับ ตอนนี้ครับ ยังเลือกไม่ได้เลยครับ แต่ก่อนที่ผมมาชอบไปเล่นกับพวกรูปฝรั่งนะครับอ่าพวกพวกพวกผู้ชายครับ
อืม
ผมก็ว่าเออเขาหล่อดีมีแอบชอบนะพี่แต่ก่อนนะครับ แต่ช่วงเด็กๆอ่ะแต่ก่อนผมจะชอบเล่นกับผู้หญิง พวกสาวประเภทสองอะไรครับไม่ไม่ได้ค่อยเล่นกับพวกผู้ชาย